เอาละผมฮะก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยกันนะครับ อยู่ช่อง Fluke FRL นั่นเอง ซึ่งนะว่าเรานั้นจะมารีวิวเสื้อ แชมป์ Free Fire ปี สองพันยี่สิบห้า แล้วก็ท่าทางนั่นเอง ซึ่งเรานั้นดูเสื้อกันก่อนว่าซ่อนกระเป๋าได้หรือไม่ อ้าว ซ่อนกระเป๋าและซ่อนเกาะก็ไม่ได้ด้วยนะครับผมมาตรงนี้ โอเคครับก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะเริ่มเกมกันดูท่าทางก่อนว่าท่าทางเป็นยังไงเดี๋ยวผมว่ากลับไปที่หน้าล็อบบี้ก่อน โอเคเดี๋ยวผม จะให้ดู นี่ท่าทาง ท่าอะไรเนี่ย <laughs> ท่าทางของแบบบิดมอเตอร์ไซค์เนาะ เออ น่าจะไม่ค่อยได้กดกันนะแค่แค่มาแบบรีวิวเฉยๆนะผมฮะซึ่งนะครับว่า ร้านจะเล่นโหมดหัวโตนั่นเอง เพราะเอ่อมันกลับมาอีกแล้วนะผมฮะสำหรับโหมดหัวโตนั่นเอง ซึ่งก่อนเรานั้นจะเข้าไปเริ่มเกมเราดู skill กันก่อน อย่างแรกคือตัวละครเค อย่างที่สองคือแอนดูสามมิเกล สี่ไคลอสส่วนสัตว์เลี้ยงก็คือนั่งน้อยกับ เอ่ออุปกรณ์พิเศษคือตาล่าสังหารนั่นเอง ซึ่งเซตนี้บอกเลยทั้งแรงทั้งฮิวนะผมฮะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในเกมกันเลยครับผม let's go โอเคนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่เข้ามาในเกมแล้วเราอยู่ที่ไหนนะเอ่ออยู่แถวโรงงาน แล้วก็ปืนที่ได้ในรอบนี้ก็น่าจะเป็น เอ็ม สิบสี่ ช่วงต้นเกม ซึ่งบอกเลยว่าถ้าเกิดไม่มีล่านี่บอกเลยว่าจะโคตรเสียเปรียบมากๆเลยเนี่ย แต่ไม่เป็นไร เพราะไอตัวที่อยู่ใกล้เราก็อยู่ในระยะที่ เอ็ม สิบสี่ ยิงได้พอดี โอเค ปล่อยตัวแล้ว เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนหาศัตรูก่อน จะอีเฮ้ยเจอดิ อือหือไม่ตายซะด้วย โอ้โห ยิงไม่โดน เฮ้ย ขวา อือหือตาชาติไหนผมวะเนี่ย ล่วง หัวแตกสิเอ้ยเอ้ยหลัง เอ้ยล่วงว่ะ เดี๋ยวผมเกิดแถวๆใกล้ๆศัตรูตัวที่อยู่ด้านบนเลยแล้วกันนะ จะได้ยิงง่ายนิดนึงสอยได้ง่ายด้วย โอเค เราเกิดมาอยู่ใกล้ๆแล้วว่าไงศัตรูด้านหน้า มาแล้ว อุ้ย ล่วง อือหือเกือบแตกซะเอง เดี๋ยวใต้วอลปิดก่อนเดี๋ยวเผื่อฝั่งโน้นยิงเข้ามา โอ้โหเต็มเลย เอ้าชิบละ อืมล่วง ใต้วอลผิดฮะ เกิดใหม่เลย เดี๋ยวผมเลือกใกล้ๆแล้วกันจะได้ไปยิงตอบโต้กลับได้ ว่าไงพี่ชาย ลงไม่ดี ซ้ำได้ไหมเนี่ย โอเคซ้ำได้แต่เปลืองกระสุนนิดหน่อยไม่นิดหน่อยเยอะเลยเฮ้ย อ้าวมันลงที่เดิมเหรอพี่มันลงที่เดิมเหรอพี่ลงอีกหนึ่ง โอ้โหลงอีกมาอีกแล้วเหรอ มาอีกก็หัวอีก รีบซ้ำเลย เหมือนศัตรูอยู่ด้านล่างอะน่ะ จริงด้วย อือหือ damage อืมสวนไม่ได้ด้วย เดี๋ยวผมเลือกเกิดที่พื้นดินดีกว่ามันหาที่ยิงได้แล้วก็หามุมตั้งวอลได้ดีกว่าเยอะเลย ตอนนี้ผมได้ร้อยนัดแล้วนะ ด้านหน้า อือหือเมตรแปดสิบสองพอดี เอ้า ไม่ใช่คิวผมซะด้วย รีบซ้ำเลย ล้มอีก ดันดันผมดันเข้าแล้ว ผมดันเข้าแล้ว ได้ไหมเนี่ย เช็คแป๊บอยู่อีกฝั่ง เดี๋ยวผมเข้าไปชิดเลย อืม เจ็บหนักอะนะ ล้มครับ เอ้า อ๋อ ตัวข้างมา ก็ว่าอยู่ โอเค เดี๋ยวผมกลับลงไปแค่แค้นก่อน ยังดีนะรอบนี้ได้ปืนไปซองชาร์จ ถ้าได้ปืนอื่นแต่ซวยเลย โอ้โห สามตัว ล่วงครับ อุ้ย ชุบทันว่ะ คิวนี้ต้องเป็นของผม ของผม ล่วง อีกตัวหนึ่ง อืม พุ่งมาไม่ดูเลย เดี๋ยวหลบหลังกล่องดีกว่า safety ตัวเองแป๊บ เลือดตัวเองจะไม่มีละ ตอนนี้ผมได้ เอ่อ เอ้ย โอเค ไม่ ไม่ได้ฮิวแล้ว อันนี้ผมได้ความเร็วแล้ว ความเร็วเคลื่อนที่ ยังมีคนอยู่ด้านบนอยู่ไงเนี่ยโน้มหมดแล้ว เฮ้ย ช่วยเพื่อนก่อน อือหือกว่าจะล่วง เฮ้ย กำลังกดท่าเต้นเลย กวนมาก หมายถึงศัตรูกวนผมมาก อยู่ไหนวะ เฮ้ย ตัวใหม่ ตัวใหม่ลง เจ็บหนึ่ง เฮ้ย ลนลนลน ยิงอะไรผมเนี่ย ล่วง ยิงอะไรผมเนี่ย ยิงแทบจะไม่โดนเลยเฮ้ย ถ้าศัตรูเมื่อกี้แบบมันเล็งผมโดนนิดนึงนี่ผมไปแล้วเนี่ย ฮะ เดี๋ยว เพื่อนข้างล่วงเหรอ สงสัยโดนตัวข้างหน้าผมตอนนี้แน่ๆเลย แต่ไม่รู้ด้านบนหรือด้านล่างนะ เดี๋ยวไปเช็คหลังคอนเทนเนอร์เอา แต่ผมว่าน่าจะด้านบนนะ เพราะด้านล่างผมไม่เห็น อ่า ตัวตอนตอนหน้าหายไปแล้ว ตอนนี้ผมยิงไว้ เนี่ยป่ะ เป้ามันอยู่ด้านบนอะ แล้วอยู่ด้านหน้าวะ เดี๋ยวขึ้นไปเช็คก่อน เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห skill ออสการ์ แล้ว skill มันจ่อยวอลผมได้สบายอ่ะ แล้วรอบนี้ร้อยนัดด้วยนะประเด็นเนี่ย ผมจะสู้กับมันได้ปะเนี่ย ฝั่งมันก็มี เอ็ม พี ไฟว์ จะรอดไหมเนี่ยผมเนี่ย อือหือ damage ห้าสิบสอง เอาน้อยนาไปกิน สวยเพื่อน เอ้าลืมไประเบิดตัวเอง สวยวูดแพคเกอร์เฮ้ย ตัวเดิมแน่เลย อ้าวสวยดิ เลือดก็ใกล้จะหมดหลอดเต็มทีแล้ว เฮ้ย โอ้ยไม่ทันสวยเพื่อนชุบหน่อยชุบหน่อยเฮลมีเพื่อนโมเตอร์ไซค์เพื่อนช่วยหน่อย ชุบสะโล่งเลย ตัวด้านบนมาอีกไหมเนี่ย ปั๊มยาก่อน น่าจะไม่มาแล้วมั้งวงแรงสักขนาดนี้ ถ้ามันกล้าเข้าแสดงว่าเลือดแบบแบบต้องพร้อมอ่ะจะต้องพร้อมเฮ้ย ไอตัวเดิมปะเนี่ย แต่แค่ไม่อยู่ห่าง เออตัวเดิม อือหือโอ้ยเกือบตาย เพื่อเพื่อไปตายตรงไหนวะเนี่ยตรงกลางเหรอเฮ้ย หลงมาจากไหนเฮ้ยเฮ้ยเฮีย มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว อือหือมากันบ่อยจริงๆเลยตัวนี้ มันรักผมเลยขนาดนั้นอ่ะท่านผู้ชม มันจะลงมาหาผมอีกไหมเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ
Head there.
มาแล้วเหรอ อือหือไม่แตกด้วยนะเกาะ หรือแตกแล้ววะเดี๋ยวระเบิดซ้ำ ปิ้ว เสร็จผมเสร็จผมดี
Head there.
แม่ถ้าเกิดเขาช้าประชิดผมนี่ซองยาผมโดนอัดเต็มๆแล้วเนี่ยประเด็นเนี่ยไหนดูดิว่าศพนายมีให้หน้าดูดบ้างโอ้โหกระสุนลูกซองขอบคุณมากกระสุนใกล้หมดไปดิเฮ้ย มาอีกแล้วเหรอใช่ตัวเดิมมะเนี่ย อืออืมตัวเดิมซะด้วยเอาไปอีกเม็ดอืม หมดตีไปเนี่ย เห็นตายเลยไม่ล้มด้วย เฮ้ยหลังมาอีกแล้วตัวเดิมเหรอ นี่ตัวเดิมเหรอแค้นอะไรกูขนาดนั้นวะ อือหือเกือบล่วง นี่พี่กะจะให้ผมเจอศัตรูตัวอื่นเลยใช่ไหมเนี่ยขยันเข้ามาจริงๆเลยเว้ย มีอีกไหม ตัวเดิมอ่ะอยู่ไหน เฮ้ยเฮ้ย มาอีกแล้วเหรอ ช้าแล้วไม่ไหวเนี่ยเล่นไกลซะด้วย ล่วงไปดิหัวแตก เล่นไกลก็ไม่รอดนะผมมี Woodpecker damage คงที่แล้วโอเค ชนะแล้วโอ้ย โอเคครับไม่ได้รีวิวเลยฮะเอาแต่แก้แค้นโอเคครับท่านผู้ชมครับใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมฮะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะเผื่อมีคลิปลงทุกวันเสาร์จะได้ทุกคนให้ดูกันทุกๆวันเสาร์นั่นเองโอเคครับผมบ๊ายบายนะครับ